Liverpool Corner มุมที่แฟนลิเวอร์พูลต้องรู้ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Liverpool Corner ครับ เพจไข่มุกดำเขียนชื่นชม อิบราฮิม โคนาเต้ ว่ามีส่วนสำคัญที่ช่วยยกระดับเกมของลิเวอร์พูล และบิ๊กแมตช์กับอาร์เซนอลก็เป็นอีกนัดหนึ่งนะครับ ที่เซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบห้า ทำผลงานได้โดดเด่น สถิติของ FotMob ครับ โคนาเต้เคลียร์บอลสำเร็จ เจ็ด ครั้ง แย่งบอลกลับมา หก ครั้ง โดนเลี้ยงผ่านแค่ หนึ่ง ครั้ง และก็ชนะการดวล สาม จาก สี่ ครั้ง สื่อบางสำนักยกให้เป็น Man of the Match ด้วยนะครับ แพทริก อาเลนผู้สื่อข่าวของ Digital Anfield ให้ความเห็นว่าดูเหมือนว่าโกนาเต้จะมีซีซั่นที่ดีกว่าฟานไดด้วยซ้ำนะครับ แต่ทั้งสองต่างส่งเสริมซึ่งกันและกัน ฟานไดเล่นลูกกลางอากาศได้อย่างยอดเยี่ยม โกนาเต้ก็แทบไม่แพ้ใครเลยในการต่อสู้ภาคพื้นดิน แซมมิลครับ สื่อจากค่ายเดียวกันก็เสริมว่าโกนาเต้ต้องพึ่งพาความเร็วที่เป็นจุดแข็งบ่อยครั้งนะครับ แต่นั่นเป็นเพราะลิเวอร์พูลเล่นในลักษณะที่จำเป็นต้องใช้ความเร็วนั้น เกมที่สนามเอมิเรตครับ มาร์ติเนลลี่แทบไม่สามารถจะ ผ่านโกนาเต้ได้เลย ลิเวอร์พูลยังแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นนะครับ และก็ความแข็งแกร่งของเกมรับอีกครั้ง ถ้ามองข้าม สอง ประตูที่เสียไป เคเลเฮอร์แทบไม่พบกับเรื่องยุ่งยากหรือว่างานที่ต้องออกแรงลำบากลำบากเลย โดยตลอดทั้งแมตช์นั้นอาร์เซนอลมีความเป็นไปได้ของประตูหรือว่าถ้าเรียกกันง่ายๆคือค่า เอ็กซ์ จี นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง เท่านั้น แล้วก็ยิงตรงกรอบแค่ สาม ครั้ง มิลนั้นมองถึงสกอร์ขึ้นนำในช่วงต้นเกมครับ สิบ นาทีแรกของเดอะกันเนอร์ ซึ่งหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ ว่าเป็นการเสียเหลี่ยมของโรเบอร์สันว่า ส่วนหนึ่งมาจากการวางแท็กติกของอาร์เนอร์ ซึ่งพยายามจะ press ครับด้วย front four เมื่อไม่สำเร็จก็เปิดโอกาสให้อาร์เซนอลนั้นโจมตีใส่ฟูลแบ็กของลิเวอร์พูลนะครับ แบบตัวต่อตัวเลยด้วย เพราะว่าปีกเองก็ ดันตัวเองขึ้นไปบนพื้นที่สูงนะครับ ลงไป cover ไปไปช่วยซ้อน ช่วยรุมนะไม่ทันอยู่แล้ว ภายหลังอาร์เนอร์ปรับรูปแบบการเล่นให้ดิอาสถอยลงมาช่วยโรเบอร์สันมากขึ้นนะครับ แม้ว่าปีกโคลัมเบียจะแสดงให้เห็นถึงความผิดพลาด แต่ก็ช่วยให้เกมรับแน่นอนขึ้น ซึ่งก่อนออกจากสนามโดยมีกักโปลงมาแทนที่นะครับ ซึ่งมีทักษะเกมรับที่ดีกว่าลงมาช่วยในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายก็ยิ่งทำให้เกมรับมันแน่นขึ้น มิวเสริมต่อว่าหลายคนเชื่อว่า มาร์ติเนลลี่น่าจะโจมตีทางฝั่งขวาของลิเวอร์พูลได้ ไม่ลำบากนัก แต่เทนและก็โกนาเต้นั้นช่วยป้องกันจนปีกซ้ายจากบราซิลนั้นสร้างอันตรายแทบไม่ได้นะครับ ไม่มีใครสงสัยครับในความสามารถของโกนาเต้ซึ่งถูกซื้อมาจากไลป์ซิกแล้วก็เป็นความหวังเป็นเสาหลักของแบ็กโฟร์สืบต่อจากฟันไดนะครับตราบใดที่กองหลังฝรั่งเศสยังคงมีสภาพร่างกายที่ดีพอที่จะลงสนามเป็นตัวจริง ซีซั่นนี้หลังจากถูกเปลี่ยนลงมาแทนคอนชาในช่วงพักครึ่งของเกมแรกของฤดูกาลนะครับโกนาเต้ก็ลงตัวจริงเคียงข้างกับตันดัสถึง สิบเอ็ด นัด ยกเว้นเป็นแค่ฟุตบอลถ้วย อี เอฟ แอล ครับกับเวสต์แฮมที่ไม่มีชื่ออยู่ใน matchday ซึ่งระหว่างนี้ครับโกนาเต้นั้นยืนเต็มแมตช์สิบ นัดนะครับมีเพียงเกมแพ้ฟลอเรสที่ถูกเปลี่ยนตัวออกนาทีที่ เจ็ดสิบห้า โดยฤดูกาลนี้โกนาเต้เล่นไปแล้ว สิบสอง นัดนะครับรวม หนึ่งพัน กับอีก ยี่สิบ นาที เมื่อเทียบประวัติการบาดเจ็บของโกนาเต้ในยุคของเยอร์เกนคล็อปนะครับก็ มีความประหลาดใจอย่างมากเลยนะครับ นักข่าวเคยถามอาร์เนอร์ว่าทีมทำอะไร ที่แตกต่างไปจากเดิมโกนาเต้จึงรักษาสภาพความฟิตได้อย่างนี้ อาร์เนอร์ตอบว่า เขาเองก็ไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรนะครับเพราะตัวเขาเองไม่ได้ทำงานให้กับลิเวอร์พูลซีซั่นที่แล้ว แต่สิ่งที่ตอบได้ก็คือทีมทุ่มเทความพยายามมากมายเพื่อรักษาความฟิตสมบูรณ์ของนักเตะ เฮดโค้ชชาวดัตช์ยืนยันนะครับว่าลิเวอร์พูลมีทีมงานแพทย์ที่ทำผลงานได้ดีที่สุดทีมหนึ่งในโลก ลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่ดีที่สุดในโลกจึงจำเป็นจะต้องมีผู้เล่นที่ทำผลงานระดับ ดีมาก ซึ่งสตาฟโค้ชฝ่ายแพทย์ก็เช่นเดียวกัน แต่ความสำคัญนั้นคือผู้เล่นต้องกระทำการตามกระบวนการต่างๆด้วยนะครับต้องฟื้นฟูสภาพร่างกายต้องแช่ในน้ำแข็งต้องทำทุกอย่างที่ถูกขอร้องให้ทำนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดจนถึงตอนนี้ และโกนาเต้เองก็ทำเช่นนั้น โปรแกรมของสตาฟโค้ชฝ่ายแพทย์มีส่วนช่วยเหลืออย่างแน่นอนนะครับแต่สุดท้ายทุกอย่างขึ้นอยู่กับนักเตะเองซึ่งพยายามจะดูแลรักษาตัวเองให้อยู่ในสภาพที่พร้อมลงสนามอยู่เสมอ นี่เป็นสิ่งที่อาร์เนอร์พูดถึงเรื่องราวของโกนาเต้และก็ทีมแพทย์ของเขานะครับ โปรแกรมที่จะมาถึงก่อนจะถึงช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนพฤศจิกายนนะครับลิเวอร์พูลต้องเจอกับคู่แข่งที่ต้องบอกว่าคุณภาพทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นการเจอไบรตันสองนัดในบอลถ้วยและก็บอลลีกนะครับเลเวอร์คูเซ่นรวมไปถึงแอสตันวิลล่า ตรงนี้ก็มีคำถามเหมือนกันนะครับว่ามีนัดไหนบ้างที่อาร์เนอร์นั้นจะ drop โกนาเต้นั่งข้างสนามรวมไปถึงฟานไดค์แล้วก็หันไปใช้โกเมสแล้วก็คอนชาบ้าง สิ่งหนึ่งคือเรื่องของการรักษาสภาพร่างกายให้คู่เซนเตอร์ตัวหลักอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ตลอดไปจนจบซีซั่นด้วย นี่เป็นปีที่น่าสนใจสำหรับโกนาเต้นะครับ ว่าเขาจะรักษาสภาพร่างกายแล้วก็เป็นตัวหลักของทีมได้มากน้อยแค่ไหน จากต้นฤดูกาลถึงตอนนี้ต้องถือว่ายอดเยี่ยมครับ แน่นอนว่าเราอยากจะเห็นเขายืนระยะไปเป็นตัวหลักจนจบฤดูกาล ไม่อยากให้การบาดเจ็บพลากเขาไปจากสนามอีกแล้ว นี่คือ Liverpool Corner ใน อี พี นี้นะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ Liverpool Corner มุมที่แฟนลิเวอร์พูลต้องรู้